สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ผมบักกอ Channel นะครับ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถออกไปไหนจากบ้านได้นะครับ มันอันตรายนะครับ ก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็เกิดความเบื่อนะครับทำให้ผมเนี่ยได้ไปซื้อเกมเกมหนึ่งมาครับ ชื่อว่า Need for Speed Heat นะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะมันลดราคาอยู่นะครับ ก็เลยจัดมาเล่นซะหน่อยนะครับ ก็จากที่ได้เล่นมานะครับ ก็สนุกพอสมควรนะครับ มีรถมากมายให้เราแต่งนะครับ ก็ผมก็เลยเล่นมานะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมเนี่ยชอบซื้อรถมาแต่งนะครับ รู้สึกว่าจะมีความสุขมากกว่าการที่เราขับรถไปแข่งอีกนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับ ก็การที่เราเนี่ยจะซื้อรถมาแต่งนะครับ ก็ต้องใช้เงินนะครับในการซื้อ ซึ่งวิธีหาเงินเนี่ยก็เราก็ต้องไปแข่งรถใช่ไหมครับ แข่งรถตามในแมปต่างๆ ครับ แข่งไปเรื่อยๆ กว่าจะได้เงินมาครับ ทำให้ผมเนี่ยเกิดความท้อแท้นะครับ เพราะผมเนี่ยอยากซื้อมาแต่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราต้องขับไปแข่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ผมก็เลยหาวิธีนะครับ ตามที่เขาสอนมาใน YouTube ในกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ ผมก็เลยได้มาวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยครับ ก็ใช้เวลานะครับประมาณ 8 วินะครับ ได้ประมาณ 5,000 ก็ไปดูเลยครับ อย่างแรกนะครับ ก็ให้เราไปที่โหมด Play Solo นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นโหมด Play Solo เนี่ย เราก็จะรถไม่พังนะครับ เวลาเราโดดในแต่ละครั้ง นี่นะครับ พอเรามาอยู่ในโหมดโซโล่นะครับ ให้เรานะครับเลือกรถที่เราคิดว่ามันเร็วพอสมควรนะครับ ในการโดดแต่ละครั้งนะครับ ผมก็จะเลือก Evo นะครับของผม นี่ฮะ ให้เราเลือกโหมดกลางวันนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเลือกโหมดกลางวันเนี่ย ตำรวจจะไม่มากวนใจเรานะครับ ไปเลย นี่นะครับ พอเรามาอยู่ในออกมาจาก safe house เรียบร้อยนะครับ ให้เราเปิดไปที่แผนที่นะครับ ก็ เราก็ซูมออกมานะครับ ก็จุดที่เราจะไปโดดนะครับ จะอยู่ใกล้ safe house ด้านล่างนี้นะครับ ขวาล่างของ map นะครับ ให้เรา fast travel ไปเลยครับ หลังจากที่เรามา safe house ขวาล่างของ map แล้วนะครับ นี่นะฮะ ให้เราอยู่ตรงนี้เลย อยู่ใกล้ๆ safe house นะครับ ให้เรา mark แผนที่ให้เราขับไปเลยครับ นี่ครับให้เราเลี้ยวซ้ายมา นี่นะฮะ เราสังเกตท่อนะครับ นี่จะมีท่ออยู่ ให้เราขึ้นไปบนท่อนี้เลยครับ นี่นะครับ เราก็จะกะระยะนะครับ ในการโดด เราก็ขับไปเลยครับ พอเราถึงแล้วเนี่ย เราเฉียงซ้ายครับ ให้เราตกลงมานะครับ นี่ฮะ จะได้ประมาณเกือบ 5,000 นะครับ ทำไมต้องเฉียงซ้ายหรอครับ เพราะว่าเวลาเราตกลงไปเนี่ย รถเราจะสปอนขึ้นมาใหม่นะครับบนนี้ แล้วให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ จะสังเกตได้ว่ารถจะไม่พังนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 8 วินะครับ ที่ผมได้เคยจับมาแล้วนะครับ ในการ spawn แต่ละครั้ง ถ้าไม่พักเลยนะครับ นี่ ก็ถ้าใครอยากทำ3ดาวนะครับ ให้เราถอยมาให้สุดเลยนะครับ แต่มันจะใช้เวลานานกว่าที่เราทำ2ดาวนิดนึงนะครับเนี่ย ถ้าเราถอยมาสุดเลย แล้วเราวิ่งแล้วกดนอตไปนะครับ นี่นะครับ3ดาวก็จะได้ประมาณ 6,600 นะครับเนี่ย ก็ถ้าเกิดจะทำ3ดาวเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะรถพังได้นะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ผมก็เลยคิดว่าเราทำเป็น2ดาวดีกว่านะครับ รู้สึกว่าจะไวกว่า เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ โดดไป แล้วก็เฉียงซ้ายมันตกนะฮะ ก็จะได้เงินประมาณนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มีเงินในการซื้อรถขึ้นมานะครับ นี่ฮะ หลังจากที่โดดทีแรกผมมีอยู่ 300,000 นิดๆนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นจะ 340,000 แล้วนะครับ โดดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ถ้ารถใครแรงแล้วเนี่ย เราถอยหลังมาเนี่ยประมาณนี้พอนะครับเนี่ย ให้อยู่บนนี้พอ แล้วเราก็ขับไปเลยครับ เราก็เฉียงซ้ายเหมือนเดิม เนี่ยแค่นี้ก็จะได้2ดาวนะฮะ ก็วิธีที่ผมใช้จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บักกอ Channel ขอบคุณครับ